ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Morning Money ที่จะทำให้การเงินการลงทุนเป็นเรื่องเข้าใจง่าย เราจะสรุปให้คุณในทุกๆเช้าและเย็น เพื่อให้คุณผู้ฟังเติมความรู้ด้านการเงินเพิ่มขึ้น 1%ในทุกๆวัน วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่หลายคนกำลังเผชิญอยู่ครับ คุณเคยรู้สึกไหมว่าธุรกิจที่เราทำอยู่ มันเหมือนลูกของเรา แม้ว่ามันจะไม่โตเท่าที่ควร แต่เราก็ยังอยากเลี้ยงมันต่อไป วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเรียนรู้จากเคสจริงที่น่าสนใจมาก เกี่ยวกับการตัดสินใจทางธุรกิจที่สำคัญ มาดูกันครับว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะรู้ว่า ถึงเวลาต้องปล่อยวางธุรกิจที่ไม่ทำกำไร และเมื่อไหร่ที่ควรสู้ต่อ เรื่องนี้มาจากช่างสักหนุ่มสาววัย 28 ปี ที่เปิดร้านสักมา 7 ปี พูดง่ายๆ คือเขาเริ่มทำธุรกิจนี้ตั้งแต่ยังเรียนอยู่เลย ซึ่งน่าชื่นชมมากนะครับ เพราะได้ทำในสิ่งที่รักตั้งแต่ต้น ลองนึกภาพดูนะครับ ช่วงที่ธุรกิจรุ่งเรือง เขามีรายได้เดือนละ 60,000 ถึง 80,000 บาท นั่นหมายความว่าถ้าเทียบกับเงินเดือนทั่วไป ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทถึง 25,000 บาท เขามีรายได้มากกว่าคนทำงานประจำถึง 3-4 เท่าเลยทีเดียว แต่ช่วงนี้รายได้ลดลงเหลือแค่ 40,000 ถึง 50,000 บาท ที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้หยุดแค่นั้น เมื่อ 2 ปีที่แล้วเขาตัดสินใจเปิดร้านขายอุปกรณ์สักเพิ่มอีกหนึ่งร้าน ด้วยเงินลงทุน 100,000 ถึง 150,000 บาท คิดว่าจะช่วยสร้างรายได้เสริม แต่ผลที่ออกมา ร้านนี้แทบไม่มีกำไร ได้แค่พอหมุนเวียนไปเดือนต่อเดือน ไม่มีเงินเหลือจ่ายให้ตัวเองเลย เรื่องนี้น่าคิดมากนะครับ ให้ผมอธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะ เวลาเราทำธุรกิจ บางครั้งเราจะรู้สึกผูกพันกับมันเหมือนลูก ยิ่งถ้าเป็นธุรกิจที่เราสร้างขึ้นมาเอง ใส่เวลาใส่แรง ใส่ใจไปเต็มที่ การจะตัดสินใจปิดมันไปมันยากมากๆ เหมือนกับต้องทิ้งลูกของเราไปเลย แต่คำถามสำคัญที่โค้ชหนุ่มจากรายการ The Money Coach ตั้งขึ้น ซึ่งผมว่าเจ็บแต่จริงมากคือ เราเหนื่อยทำไม ถ้าเหนื่อยแล้วไม่ได้เงิน ลองคิดตามนะครับ ถ้าเราใส่เวลาวันละ 8 ชั่วโมงไปกับธุรกิจที่ไม่ทำกำไร นั่นหมายความว่าเดือนหนึ่งเราใช้เวลาไป 240 ชั่วโมง หรือ 10 วันเต็มกับสิ่งที่ไม่ได้ตอบแทนอะไรกลับมา ถ้าเอาเวลานี้ไปโฟกัสกับธุรกิจหลักที่ทำกำไรอยู่แล้ว รายได้อาจจะเพิ่มขึ้นอีก 20-30%ก็เป็นได้ ผมขอแบ่งปันวิธีประเมินธุรกิจแบบง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้นะครับ อย่างแรกเลย ให้ลองตั้งเงินเดือนให้ตัวเอง สมมุติว่า 30,000 บาทต่อเดือน แล้วคำนวณใหม่ว่าธุรกิจยังมีกำไรอยู่ไหม ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าร้านขายอุปกรณ์สักมีรายได้ 25,000 บาท หากต้นทุน ค่าเช่า ค่าไฟ ค่าจ้างพนักงานรวม 13,000 บาท เหลือ 12,000 บาท ถ้าเราต้องจ่ายเงินเดือนให้ตัวเอง 30,000 บาท มันขาดทุน 18,000 บาททันที นี่คือสิ่งที่เรียกว่าไม่มีกำไรจากการดำเนินงาน พูดง่ายๆ คือ ธุรกิจนี้อยู่ไม่ได้ด้วยตัวเอง ต้องพึ่งพาเงินจากที่อื่นมาหล่อเลี้ยง แต่มีอีกมุมที่สำคัญไม่แพ้กัน คือความรู้สึกของเราเองครับ เวลาคุณนึกถึงธุรกิจนี้ คุณรู้สึกยังไง ตื่นเต้น อยากพัฒนา หรือเหนื่อย ท้อ ไม่อยากจะคิดถึงมันแล้ว อย่างที่โค้ชหนุ่มบอกไว้ได้ดีมากนะครับ ถ้าเรายังมี passion ยังเห็นโอกาส ยังอยากสู้ เราจะมีพลังในการคิดหาทางออก แต่ถ้ารู้สึกว่ามันเป็นภาระ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าถึงเวลาต้องปล่อยมันไปครับ ผมอยากให้ทุกคนลองถามตัวเองนะครับ ธุรกิจที่เราทำอยู่ มันตอบโจทย์เราจริง ๆ หรือเปล่า คุณอาจจะสงสัยว่าตอบโจทย์คืออะไร ง่าย ๆ เลยครับ ธุรกิจต้องทำให้เรารวยขึ้น ไม่ใช่แค่อยู่รอด ถ้าทำมา 2 ปีแล้วเงินเก็บไม่เพิ่ม ทรัพย์สินไม่เพิ่ม แถมยังเหนื่อยมากขึ้น มันไม่ใช่แล้วครับ แต่ก่อนจะตัดสินใจปิด ลองพิจารณาทางอื่นด้วยนะครับ อาจจะลดขนาดลง ย้ายขายออนไลน์แทน หรือรวมกับร้านหลัก ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออก บางทีการปรับเปลี่ยนอาจจะทำให้ธุรกิจกลับมามีชีวิตใหม่ก็ได้ครับ มาถึงประเด็นสำคัญอีกเรื่องที่ผมอยากพูดถึง คือการใช้เงินสำรองฉุกเฉินมาใช้หนี้ครับ ในเคสนี้เขามีเงินเก็บ 130,000 บาท และตัดสินใจเอาเงิน 800,000 บาทไปใช้หนี้บ้านกับหนี้ส่วนบุคคล เหลือเงินสำรองแค่ 50,000 บาท พูดตรงๆนะครับ นี่เสี่ยงมากนะ ให้ผมอธิบายนะ เงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยมันเหมือนเกราะป้องกันชีวิตเรา ถ้าเกิดอะไรขึ้น เช่น ป่วยหนัก รถชน หรือแม้แต่ธุรกิจต้องหยุดชั่วคราว เราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้ โดยเฉพาะกับคนที่รายได้ไม่แน่นอนอย่างช่างสัก ที่รายได้ขึ้นลงตามฤดูกาล ตามเศรษฐกิจ ยิ่งต้องมีเงินสำรองให้หนาหน่อยนะครับ อย่างน้อย 6 เดือนของค่าใช้จ่าย ซึ่งก็คือประมาณ 180,000 บาท ผมเข้าใจนะครับว่าดอกเบี้ยหนี้มันแพงอยากจะรีบใช้ให้หมด แต่ลองคิดแบบนี้นะ ถ้าเราใช้หนี้บ้านที่เหลือ 880,000 บาท ไป 40,000 บาท มันก็ยังเหลืออีก 840,000 บาท ค่างวดก็ยังเท่าเดิม แต่เงินสำรองฉุกเฉินที่หายไป 80,000 บาท ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินจริง ๆ เราอาจจะต้องไปกู้หนี้นอกระบบ ดอกเบี้ย 20-30%ต่อปี ซึ่งแพงกว่าดอกเบี้ยบ้านที่ 4.85%หลายเท่าเลยทีเดียว สิ่งที่ผมอยากฝากไว้คือ การบริหารเงินที่ดีไม่ใช่แค่การใช้หนี้ให้เร็วที่สุด แต่คือการสร้างสมดุลระหว่างการใช้หนี้ การออม และการมีเงินสำรองที่เพียงพอ จำไว้นะครับ เงินแต่ละก้อนมีหน้าที่ของมัน เงินสำรองฉุกเฉินคือเกราะป้องกัน ไม่ใช่กระสุนสำหรับใช้หนี้ อย่าเอามาใช้ผิดวัตถุประสงค์ สรุปบทเรียนสำคัญวันนี้นะครับ 1. ธุรกิจต้องทำกำไรจริง ไม่ใช่แค่หมุนได้ ต้องจ่ายเงินเดือนให้ตัวเองด้วย 2. ถ้าทำธุรกิจมา 2 ปีแล้วไม่โต ไม่มีกำไร ต้องทบทวนว่าจะทำต่อหรือหยุด 3. อย่านำเงินสำรองฉุกเฉินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ โดยเฉพาะคนที่รายได้ไม่แน่นอน และสุดท้ายอย่าลืมถามตัวเองเสมอว่า เราเหนื่อยแล้วได้อะไร ถ้าคำตอบคือไม่ได้อะไร อาจถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงแล้วครับ